เพราะผมเป็น นี่คือ เอ๋ จะดีเหรอครับ ดูจากภายนอกแล้ว นอกจากตรงแขน ชิ้นส่วนร่างกาย ดูจากภายนอกแล้ว นอกจากตรงแขน ชิ้นส่วนร่างกายที่เหลือก็ยังไม่เสื่อมเลยแฮะ ถ้าหาก Photon Core ยังใช้การได้อยู่แล้วก็อาจจะซ่อมได้นะ มาตรฐานจะเก่าเกินไปแล้วนะ คิดถูกนะเนี่ย ที่ซื้อตัวแปลงไฟมาด้วยน่ะ BIOS ทำงานแล้ว โอ๊ะ นี่มันโมเดลรุ่นก่อนสงครามนี่นา มิน่าล่ะ ถึงได้ดูเก่าเชียว ที่มันเปิดไม่ติด เพราะ Shell กับ Menton Data ที่มันเปิดไม่ติด เพราะ Shell กับ Menton Data มันไม่ sync กันนี่เอง Reboot ขอให้ไปได้สวยด้วยเถอะ Reboot ขอให้ไปได้สวยด้วยเถอะ Reboot ขอให้ไป Reboot ขอให้ไปได้สวยทีเถอะ เหมือนยังต้องใช้เวลาอีกสักพักเลย เงื้ม จู่ๆก็ง่วงนอนขึ้นมา จู่ๆก็ง่วงนอนขึ้นมา ขอพักสักหน่อยละกัน หืม ฮะ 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 ก็ตามนั้นละมั้ง เออ หืม เฮ้ กะใกล้จัง อะไร กะใกล้จัง หัวใจแทบวาย หัวใจแทบวาย